สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมาให้ความรู้เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญา ความพยายามมาตรา แปดสิบ แปดสิบเอ็ด และมาตรา แปดสิบสอง ค่ะ มาตรา แปดสิบ ผู้ใดกระทำความผิดแต่การกระทำไปไม่ตลอดหรือกระทำไปตลอดแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล ผู้นั้นพยายามกระทำความผิด ผู้ใดพยายามกระทำความผิด ผู้นั้นต้องระวางโทษ สองในสามส่วนของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น หลักเกณฑ์ในการพิจารณาการกระทำความผิดในฐานพยายาม ผู้กระทำจะต้องมีเจตนาการกระทำความผิด ผู้กระทำต้องทำเพื่อบรรลุตามเจตนาดัง ขั้นตอนลงมือกระทำความผิดแล้ว การกระทำต้อง เลยขั้นตอนเตรียมการไปแล้ว ชมตัวอย่างได้เลยค่ะ เธอวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะข้าวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อยอ่ะ
อะไรเหรอแปลก
แกกินอะไรหรอ อะไรก็ได้ที่มันพวกเธอมาก่อนสิ ฉันอยากกินอะไรแซ่บๆเหมือนจะเป็นยำอ่ะเธออยากกินอะไรหรอ
กินอะไรก็ได้ที่เธอกิน
โอ้ยเธอก็ งั้นก็สั่งยำแล้วกัน
ไม่ได้อยู่กันสองคนเลยอยาก
ก็ให้มาหน่อยเถอะก็นานๆเจอกันทีปะแก
นะแก
Eleven minutes later.
อุ้ยแกอิ่มแล้วอ่ะ ฉันอยากกลับแล้วอ่ะฟ้ารีบกลับไปเรียนกันเถอะเดี๋ยวขึ้นเรียนสาย
นี่แกขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ
ก็ได้งั้นเราไปเข้าห้องน้ำกันโอเคปะแก เฮ้ยเธองั้นนั่งรอเขาตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวรออยู่นี่นะ
เฮ้ย นั่นเราขอกลับก่อนนะ
โอเคเจอกัน
กูชอบแฟนมึงมานานละ วันนี้แฟนมึงต้องเป็นของกู
เฮ้ยเขาถูกยิงใครยิงเขาอ่ะ
แล้วเพื่อนคนนั้นไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเธอ เพื่อนเราหายด้วยอ่ะ
เฮ้ย ใครยิงวะ ค่ะ
จากตัวอย่างนะครับ ได้มีการลงมือกระทำความผิดแล้ว หรือมีการเกิด last act ขึ้น ซึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองแปดแปดบวกห้าเก้าบวกแปดศูนย์ คือมีการเล็งยิงแต่ไม่ตาย
มาตรา แปดสิบเอ็ด ผู้ใดกระทำการโดยมุ่งต่อผล ซึ่งกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด แต่การกระทำนั้นไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้ เพราะเหตุปัจจัยที่ใช้ในการกระทำหรือเหตุแห่งวัตถุที่มุ่งหมายกระทำ ให้ถือว่าผู้นั้นกระทำความผิด แต่ให้ลงโทษไม่เกินกึ่งหนึ่งของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น หลักเกณฑ์ หนึ่ง ผู้กระทำต้องเจตนากระทำความผิด สอง ผู้กระทำต้องทำเพื่อบรรลุผลเจตนาถึงขั้น last act คือ การกระทำต้องเลยขั้นตอนการเตรียมการไปแล้ว สาม การกระทำไม่บรรลุผล สามจุดหนึ่ง การกระทำไปไม่ตลอด สามจุดสอง การกระทำไปโดยตลอดแต่ไม่บรรลุผล สี่ การกระทำไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้ สี่จุดหนึ่ง ปัจจัยที่ใช้ในการกระทำความผิด สี่จุดสอง เหตุแห่งวัตถุที่มุ่งหมายกระทำ สามารถรับชมตัวอย่างได้เลยค่ะ
พวกเธอ เราขอนั่งอ่านหนังสือด้วยคนได้ไหม ขอนั่งด้วยแค่นี้ก็ไม่ได้ เกลียดกันขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
The next day.
พวกเธอเย็นนี้กินอะไรกันดีอ่ะ
อืมกินชาบูไหม
เออ ก็ดีเหมือนกันนะหิวอยู่พอดีเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปหากินชาบูกัน
ไป เออเนี่ยรอรอแป๊บนึง
เออ เดี๋ยวก็ไปหากินก็ได้นะเย็นเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจะเป็นบ้าอะไรเนี่ยจะไปไม่เราไปอ่ะ
จากตัวอย่างดังกล่าวนะครับ นางแทมนะครับมีเจตนาที่จะฆ่าเพื่อนนะครับ โดยการใช้อาวุธปืน แต่นะครับการฆ่าไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าปืนนั้นกระสุนไม่ลั่น เท่ากับไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ และไม่เกิดการบรรลุผลอย่างแน่แท้ ซึ่งผิดตามมาตรา แปดสิบเอ็ด นะครับ
มาตรา แปดสิบสอง ผู้ใดกระทำความผิดหากยับยั้งเสียเองไม่กระทำการให้ตลอด หรือกลับใจแก้ไขไม่ให้กระทำนั้นบรรลุผล ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษสำหรับการพยายามกระทำความผิดนั้น แต่ถ้าหากที่กระทำไปแล้วตามตามบทกฎหมายที่บัญญัติเป็นความผิด ผู้นั้นต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้นๆ หลักเกณฑ์ หนึ่ง กระทำจะต้องมีการกระทำ สอง ความผิดยังไม่สำเร็จตามเจตนา สาม ผู้กระทำยับยั้งไม่กระทำไปให้ตลอด กลับใจกระทำไปโดยตลอด สี่ การยับยั้งกลับใจจะต้องเกิดจากความสมัครใจของผู้กระทำเอง เชิญรับชมตัวอย่างค่ะ
โอ้ยท้องก็ปวด จะคลอดอยู่แล้วนะลูก เดี๋ยวแม่ไปทวงตังค์คนก่อนนะใจเย็นนะลูกนะ นี่เธอ เมื่อไหร่จะคืนตังค์ฉันหรอฉันจะคลอดลูกแล้วนะ ฉันจะได้ใช้ตังค์นะ ฉันจะได้ไปคลอดลูกได้เห็นไหม
เงินก็มีตั้งเยอะรีบใช้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่สิก็ออกลูกทั้งคนก็ต้องใช้เงินเยอะปะ
ค่าดอกก็แพงอ่ะ
ที่ยืมทำไมไม่เห็นว่าดอกมันแพงเลยล่ะ หามาใช้ฉันด้วยล่ะ
ทวงเงินกูดีนักใช่ไหม เดี๋ยววันนี้แหละกูจะไปฟันหัวมึงเลย อีแม่ท้องแก่ปากดี
A few moments later.
โถลูกอีกหน่อยก็ออกมาเจอหน้าพ่อของแม่แล้วนะ จะได้มืนตาดูโลกแล้วได้ยินไหมคะ
เฮ้ย ลูกมันจะคลอดนี่หว่า ถ้าฆ่ามันไป ลูกมันก็ตาย สงสารเด็กว่ะ เด็กกำลังได้ลืมตาดูโลก
จากตัวอย่างนะครับ นางม่อนนะครับ มีเจตนาที่จะฆ่านางบิว โดยการใช้มีดจ้วงแทง หรือปาดคอหรืออย่างอื่น แต่เมื่อนะครับไปถึงที่นางบิวอยู่หรือถึงที่บ้านนางบิวนั้นนะครับ นางม่อนนะครับ จึงเกิดการกลับใจที่จะไม่ทำร้ายนางบิว และมีการหันหลังเดินกลับบ้านไป ซึ่งตามกฎหมายนะครับจะไม่มีจะไม่มีโทษในการได้รับความผิดฐานพยายาม แต่ว่าจะมีการรับโทษในทางพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ